คุณผู้ชมครับคืนนี้งานเทศกาลอาหารสองทะเลที่จังหวัดสงขลาจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับแต่ยังมีเรื่องร้องเรียนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับไม่ใช่แค่ปัญหาการประกวดนางงามเท่านั้นมีข้อครหาครับว่าผู้บริหารท้องถิ่นไปฮั้วประมูลงานกับเอกชนครับ งานประจำปีเทศกาลอาหารสองทะเลจัดขึ้นบริเวณสระบัวแหลมสมิลาอำเภอเมืองสงขลาตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมนะครับและงานจะสิ้นสุดคืนนี้ แต่เต็มไปด้วยปัญหาจริงๆครับก่อนจะมีการจัดงานเนี่ยตัวแทนบริษัท Lucky Music จำกัดมหาชนนำหลักฐานไปยื่นฟ้องเทศบาลนครสงขลาที่ศาลปกครองสงขลาอ้างว่าบริษัทได้รับความเสียหายครับหลังจากชนะการประมูลจัดงานในราคา 2,100,000 บาทแต่ว่าถูกทางเทศบาลนครสงขลายกเลิกสัญญาโดยอ้างว่าบริษัททำผิดเงื่อนไข และก็ยกให้บริษัทคู่แข่งมาดำเนินการแทน ถัดมาเทศบาลนครสงขลาก็ไปยกเลิกการประมูลอีกครับโดยอ้างว่าไม่มีงบประมาณจะจัดงาน ส่วนงานที่จัดขึ้นในเวลานี้เนี่ยพบว่าผู้จัดเป็นบริษัทนเรศวรอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดซึ่งทางเทศบาลนครสงขลาอ้างว่าเมื่อเทศบาลไม่ได้มีงบประมาณในการจัดงานบริษัทนี้ก็มาขอใช้สถานที่จัดเทศกาลอาหารสองทะเลซึ่งก็เป็นสถานที่เดียวกันที่จัดงานทุกปีไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางเทศบาล แต่ว่าตั้งแต่เริ่มจัดงานในคืน 22 สิงหาคมครับก็มีเรื่องร้องเรียนทั้งการเปิดให้เล่นพนันปาลูกโป่งพนันบิงโกปัญหาการประกวดนางงามกรรมการตัดสินไม่เป็นธรรมแต่เรื่องใหญ่ที่สุดล่าสุดเนี่ยมีคนที่เผยแพร่คลิปเสียงสนทนาครับความยาวประมาณ 4 นาทีอ้างว่าเป็นเสียงสนทนาของนายกเทศมนตรีนครสงขลากับผู้จัดงานฮั้วประมูลการจัดงานครั้งนี้ครับ
มีอะไรขึ้นมาหรือปัญหาใหญ่โตถึงมัน
ไม่ไม่
ไม่ผมเข้าใจนายกนะผมเข้าใจนายกแต่แล้วผมก็อธิบายเขาฟังต่อ
ใช่ไหมคือเบียร์ 8-9 เส้นเลย
ผมอธิบายเขาฟังแล้วแต่ว่าเขาว่า คือเรื่องปัญหาแต่ว่า เกิดมีปัญหาเกิดการหักหลังอะไรกันเนี่ย มันเป็นเรื่องในโจเลยคือผมรู้ถึงว่า เกิดเป็นการหัวกันใช่ไหม
อืม
เกิดใครเล้งว่า หัวกันนี่บอกว่าถ้าบอกว่า บริษัทที่ยกเลิกถึงไม่ได้สมานอาญา คือ
อืม
ใครทำแปลงว่า บริษัทนี้มัน พออีแล้ว
ลองเรียน
อีแล้วไม่ได้ถึงลองเคยลองเรียนว่าอ้วกันนี่บริษัทตายเลย
อืม
ด้านนายสมหวังเรืองเพ็งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาบอกว่าทราบเรื่องคลิปเสียงนี้แล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการร้องเรียนเข้ามาที่จังหวัด ส่วนงานเทศกาลอาหารสองทะเลเป็นงานที่จัดขึ้นภายใต้การดูแลของเทศบาลนครสงขลาทางเทศบาลก็ต้องไปรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้น ThaiPBS พยายามติดต่อไปที่นายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลานะครับแต่เพื่อจะสอบถามถึงเรื่องคลิปเสียงแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ครับ